ก็บทที่สามไปไปไปก็ศัตรูเป็น caster กับ ไอ archer ฮะ แหมจะเอาหนูเอ็กไปหน่อยไม่เป็นไรเอาตัวอื่นไปแล้วกัน อ่าอ่า เอากิล caster แล้วกันนะครับถึงจะแค่เลเวลห้าสิบแต่ก็ศัตรูไม่ได้เก่งมาก ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่สองคนที่ปลอมตัวเป็นเซเบอร์ทั้งสองเนี่ยก่อนการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยก็แบบว่าอยู่ร่วมกันแล้วก็ทะเลาะกันบ้างหลายครั้งแต่ก็ติดต่อกันไปอย่างแบบว่าดำเนินต่อไปแต่ว่า ใส่ชุดพละใช่ไหม วันนี้เธอคนนั้นก็ไม่กลับมางั้นหรือ อาจารย์ใหญ่ มันรู้สึกไม่ได้ยินเสียงของดูสตาริออนสองมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็การเพิ่มตัวของฮีโรอีนแซดเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวของเธอคนนั้นเนี่ยก็พอจะเข้าใจอยู่ก็เถิด แต่ไม่สามารถเห็นตัวฮีโรอีน X ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนมันช่างหน้าแบบว่าเหงาหงอยจริงๆเลย ไอการจัดการฮีโรอีนแซดเนี่ยมันแบบว่าเล่นเหนื่อยเลยนะคะมันอะไรกันอะไอวิชานินจาเซเบอร์อะ แล้วก็เอ็กซังเนี่ยแบบว่าหายไปจากโรงเรียนทำให้เหล่าเซเบอร์คลาสนักเรียนเหล่านักเรียนที่เป็นเซเบอร์คลาสเนี่ยรู้สึกแบบว่าสบายใจขึ้นอะนะ อะไรก็เรื่องของเธอคนนั้นน่ะ ก็คงแบบกำลังช่วยแบบว่าภัยอันตรายของโลกไหนสักแห่งหนึ่งอยู่นั่นแหละ ถึงแม้ทำแบบว่าอารมณ์แบบแตกต่างจากสถานที่นั้นไปหน่อยก็เถอะ ฉันก็แค่ติดใจในแบบว่าอาหารในตู้เย็นที่กำลังจะหมดอายุอะค่ะ คือสนใจเธอหรือเปล่าเนี่ย เอาไงดีอะอัศวินคุดำคุง ข้อหนึ่งอ่า แบบว่าวาร์ปมาที่ที่นี่อีกแล้วงั้นหรือตูสติเราข้อสองดู ดูเสียใจจังเลยอะดูเสียใจจังเลยเป็นอะไรหรอเอ๊ะจัง ก็แบบพักหลังๆเนี่ยแบบฉันจำได้น่ะแบบนิดๆหน่อยๆก็เถิด แบบว่าเหล่าคุณลุงที่ล้อมอยู่ในแบบว่าโต๊ะกลมสีดำคอยดื่มเหล้ากันอยู่ฉันแค่คนเดียวเนี่ยทำหน้าตาที่น่าเบื่ออยู่เลย แล้วก็คนที่แบบว่าสำคัญเนี่ยก็แบบแอบเอาขนมมาให้มันช่างหวานแล้วก็เป็นรสชาติที่แบบว่าอ่อนโยนเหลือเกิน ไอ้เก้าอี้ของคุณลุงคนนั้นน่ะในที่สุดก็กลายเป็นเก้าอี้เปล่าโต๊ะกลมที่แบบว่าคลึกครื้นมาก่อนเนี่ย ก็ค่อยๆหายไปเหมือนกับว่าดอกไม้ที่ค่อยๆหายไปทีละกลีบ โต๊ะกลมที่เต็มไปด้วยความอ่าเงียบเหงาแต่ถึงอย่างนั้นก็แบบไม่ได้เสียใจอะไรเลยถ้าเกิดคนคนนั้นยังอยู่แล้วก็ พออยู่ในห้องที่แบบแชร์รูมอันเนี้ยก็รู้สึกได้ถึงแบบว่าบรรยากาศของตอนนั้นเลย หึเสียงน็อกเชิญค่ะ หืม ทำไมไม่เข้ามาในห้องนะ ประตูเสียหรือเปล่านะ ฉันเนี่ยก็แค่บังเอิญผ่านมาแล้วก็แบบว่ามาฆ่าเวลาเฉยๆอ่ะ เด็กกิ้งก่าจัง ฉันเนี่ยไม่อยากให้โดนเห็นว่ากำลังแบบคุยกับเธออยู่ แล้วก็ไม่อยากจะให้แบบว่ามีบันทึกอยู่ในแบบว่าเครื่องสื่อสารด้วย แปลงเสียงด้วยอ่ะ คุณเป็นใครกัน มีธุระอะไรกับฉันเหรอ ก็เพื่อนร่วมรุ่นของเธอนี่แหละ ขอบอกแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็แบบว่าเป็นคนของสมาพันธ์ไอ้วิลเลียนเนี่ยที่แบบอยู่ที่ไหนก็ได้ ถึงแม้จะอยู่ในแบบว่าโรงเรียนของเซอร์วานผู้ยุติธรรมแห่งเนี้ย มันก็ต้องมีอยู่แล้วเรื่องปกติ สมาพันธ์วิลเลียนอยู่ในโรงเรียนด้วยเหรอ ถ้าเกิดได้ยินอย่างนั้นน่ะ ฉันก็แบบว่าสบายใจได้ เธอเนี่ยเป็นแบบเอเจนต์ที่สามารถแบบมากฝีมือเลยใช่ไหม แบบว่าทุกครั้งที่ใช้กับเอ็กซังเนี่ยทะเลาะกันเนี่ย ก็แบบเธอก็จะไปติดกับดักของตัวเอง แล้วก็โชว์ในสภาพที่ดูโรคจิตนิดนึง ก็ตอนแรกก็คิดว่าเธอเป็นเอลิซาจังคนนั้นขึ้นมาแล้วก็เนี่ยจะทำยังไงดีนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สินะ บอกแกออก เอลิซานี่เอง เดี๋ยวจะมีคนมารับนะ ไปรวมตัวเขาแล้วกัน ก็เป็นคนที่ได้รับรายงานไปแล้วก็คิดว่าเธอเนี่ยจะสามารถเป็นพลังลบได้เนี่ย ก็อีกไม่นานแล้วการโจมตีของเหล่าวีแลนเนี่ยจะเริ่มขึ้นแล้ว มันจะเป็นเดททัวร์ที่แตกต่างกับการไอต่อสู้ที่ผ่านมานะ ฮีโรอีนเอ็กเนี่ยก็คงไม่กลับมาหรอก มะ ถึงจะกลับมาได้ก็เถิด เธอคนนั้นน่ะก็คงไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้แล้วล่ะ งั้นลาก่อนเบอร์เซอร์เกอร์ที่แบบว่าใจเย็น การใช้ชีวิตในโรงเรียนกับเธอเนี่ย มันก็ไม่ได้น่าเบื่อเลยนะ ต้องออกจากโรงเรียนงั้นหรือ นั่นสินะ สักวันหนึ่งเนี่ยมันก็คงต้องมา ก็เข้าใจดีอยู่ ถึงแม้ตกใจบ้างที่เอ็กซังจะไปก่อนก็เถิด แต่ว่า แต่ว่าฉันเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ ข้อหนึ่ง รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีเลยฮะ ข้อสอง อ่ะ เอ็กจังแบบว่าใส่ชุดไอ้สปันไอ้แบบชุดรัดโลกที่ขานะครับผม เออเอาข้อสองแล้วกัน ดูโรคจิตดี จ้องเฉยอ่ะ อัศวินดำคุง ไอการเคลื่อนไหวของตากล้องเนี่ยมันดูเฟติสอยู่นะ แต่ว่าเข้าโหมดแปลกๆแล้วงั้นหรือกำลังจะแต่งตัวใหม่อ่ะ ออกไปที่ข้างนอกไป เอ้า รีบไป ปีปี ไอคนที่เรียกฉันมาที่ยามค่ำคืนในโรงเรียนอย่างเงี้ย คือท่านงั้นหรือ ทำการตรวจสอบข้อมูล พบแล้ว พบว่าเป็นแบบนักเรียนที่ต้องการจะมาเรียนถ้าไม่ตายเพื่อเรียนจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ทำการเปิดทำงานของโฮกุป้องกัน จงรับจินตนาการไอแล้วก็จินตนารมณ์ของไอ้น้ำของข้า และเจ้าเนี่ยจะได้รู้ถึงความงดงามของไอ้น้ำยังไงล่ะ ยะ มันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะคะ ก่อนจะเริ่มการต่อสู้เนี่ยอยากจะพูดคุยกันตรงๆก่อน อาจารย์บาเบจิน ก็แบบคุณเนี่ยเป็นคนที่ยุ่งมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วย ก็เลยแบบว่าเห็นว่าคือคืนนี้เป็นโอกาสดี ฟูมุ ลดความดันไอไอ้น้ำลง นักเรียนเซอร์วานต้องการการสั่งสอนงั้นหรือ ได้โปรดบอกฉันทีเถิด ที่ดวงดาวโลจิอันเนี่ย ท่านเนี่ยน่าจะได้สู้กับอัศวินดำคนหนึ่ง ก็แบบ database ของโรงเรียนเนี้ยแบบว่าโดนเก็บเป็นความลับแน่นหนามากเลยอ่ะ ไอ้รายละเอียดอันนั้นอันนั้นอ่ะ แล้วก็ความเป็นไปของเหล่าอัศวินที่แบบพ่ายแพ้ไปอ่ะ ความลับหมายเลข เอส เอ แปดศูนย์ ที ห้าสองหนึ่ง เอ็กซ์ การต่อสู้ที่ดวงดาวโลจิอัน ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่แบบความลับมากเลย แน่นอน ก็คงไม่สามารถบอกกับนักเรียนปกติได้ ถ้าเช่นนั้น ฉันก็ต้องแบบว่าอ่านข้อมูลจากไอ้มีเดียที่อยู่ในความทรงจำของคุณโดยตรงแล้วล่ะ แล้วก็ แล้วก็นะ แล้วก็หัวใจของฉันที่แบบว่ากำลังแบบว่าเผาไหม้อยู่เนี่ย จะจะต้องการจัดการท่านเหลือเกิน ฟูมุ ฉันเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนที่ไม่ต้องการต่อสู้เพื่อไอ้หวังผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เข้ามาต่อสู้ด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองแล้วก็ถึงแม้จะเป็นนักเรียนเนี่ยฉันก็ไม่ออมมือให้หรอก ความเร่าร้อนนั่นน่ะ จะสามารถทำอะไรกับเกาะไอ้น้ำอันนี้ได้หรือเปล่าขอเชยชมหน่อยแล้วกัน
ごびょうで終わらせましょう。
จะให้จบในไอ้ห้าวินาทีค่ะ ไม่จบหรอกค่ะ ไปเริ่มสู้
ま、よし、あれを使うか。どうした？何かしてみせよ。
はい。くらえ。これでいい。了承、了承。くらえ。ふっ。
ま、よし、あれを使うか。どうした？何かしてみせよ。
はい。ふっ。
うん、よし、あれを使うか。さて、
それで。
あれがあったな。どうした？何かしてみせよ。
ふっ。
蒸気圧最大。
อะไร ไม่ใช่ว่ามันขึ้นว่า assassin หรอ สงสัยผมตาราย <laughs> อ๋อไม่ใช่มันขึ้น caster แล้วเราเอากิล caster มา อ๋อช่างเถอะช่างเถอะจับมาแล้วจับมาแล้วช่างมันเถอะ
魔術のみと自らを縛るのも王の度量よ。
このとそ了承。
จัดไปเลยครับหนูเอ็ก
オルトリアクター臨界突破。我が暗黒の攻防で素粒子に帰る。
เอ๊ะ
クロスカリバー。
มันติดการอยู่เหรอมึง
沈め。
อ้า ลืมดู
真を貫け。
กำ
我が声をよし、ま、
เอาจัดการหน่อยท่าน
どれでもよい。矢を構えよ。俺が許す。至高の財をもってウルクの守りを見せるがいい。レアム・レンゲル。どうした？何かしてみせよ。喜べ雑種、そして失せよ。
行きます。それで了承。
ま、どれでもよいか。
くらえ。
どうした？何かしてみせよ。
くらえ。
ตีหนักเหมือนกันนะเนี่ย
これでいい。
魔術のみと自らを縛るのも王の度量よ。さて、
了了承。
あれがあったな。どうした？何かしてみせよ。
沈め。ふっ。ファンファン。
行きます。
โอ้ไป
りょ、それで、
จบแล้วมั้ง
はい。沈め。真を貫く。
โอเคเรียบร้อย เสียเวลาไปหน่อย
糖分補給の時間です。マスターさん、お早く。
เมนมานิพูเลเตอร์ซ้ายขวาอยู่ทำงาน ก็แบบการเสียหายของมือเจ็บเนี่ย โอ้โห นักเรียนเอสจัง ค่ะ อาจารย์บาเบจิน เธอเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดี เป็นนักเรียนที่ดีจริงๆเลย เป็นแบบคนที่แบบว่าตั้งใจฟังฉันไอ้สั่งสอน แบบว่านั่งอยู่ที่ไอ้ทางด้านหน้าของชั้นเรียนตลอด แล้วก็คอยแบบว่าเช็ดแว่นตาที่กลายเป็นไออยู่ตลอดเวลาเพราะเองปล่อยไอมาใช่ไหมล่ะ มันลำบากมากเลยค่ะ มันยากพอๆกับกินขนมโดยที่ไม่ต้องใช้มืออะ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการพ่ายแพ้ของฉัน เจ้าเนี่ยได้โจมตีที่จุดอ่อนของฉันอย่างแบบว่าอย่างถูกต้องเลย แบบว่าเป็นการบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยตั้งใจเรียนดีจริงๆ ถ้าเกิดจะให้คิดถึงสถานการณ์ของเจ้าแล้วก็ ข้าเนี่ยมีข้อมูลไม่เพียงพอหรอก แต่ว่าข้าสามารถบอกไอ้แนะนำแบบสิ่งที่เจ้าควรจะทำ เอ๊ะจัง คิดจะออกจากโรงเรียนนี้งั้นหรือ อาจารย์ หนู ฉันเนี่ยไม่สามารถชอบคุณได้เลยค่ะ ฉันเนี่ยแค้นคุณด้วยซ้ำไป แต่ว่าคลาสเรียนของคุณเนี่ยสนุกมากเลย มันสนุกมากเลยค่ะ นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยก็แบบว่าเรียนจบแล้วก็ออกจากแบบว่าโรงเรียนไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันก็ดีใจ เพื่อเป็นการตอบแทนเนี่ยข้าจะขอบอกให้ อัศวินสีดำมืดคนนั้นน่ะ เซอร์อากราเวน อากราเวน ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนนำทัพแห่งดาร์คลาวส์ อยู่ในแบบว่าเผ่าเผ่าที่ทำการสร้างเซอร์วานด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง เป็นแบบผู้รับวิชาแห่งความมืดชั่วร้าย ไอฮีโรอีนแซดเนี่ยก็เป็นแบบผลงานที่ผิดพลาดเท่านั้นแหละ ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาต้องการในสิ่งที่แบบว่าล่วงเลยกว่านี้ไปอีก เป็นผลึกแห่งเวทมนต์ แต่ว่าสิ่งนั้นน่ะก็ไม่สามารถเป็นจริงได้ ก็ตอนที่ต่อสู้กันเนี่ยอัคราเวเนี่ย ก็พยายามต่อต้านนะแต่ก็ไม่สามารถทนต่อแรงไอ้น้ำของข้าได้ แล้วก็ตกเข้าลงไปใน reactor cylinder ใน ปราสาท ไอ้นั่นเป็นความผิดพลาดของเขาหรือว่าตั้งใจหรือเปล่านั้นข้าก็ไม่สามารถเข้าใจได้ หลังจากนั้นปราสาทก็พังทลายลง ก็แบบฝ่ายที่ไปตามค้นหาเนี่ยก็ไม่สามารถค้นพบศพของอัคราเวนได้ ดังนั้นเซอร์วาที่โดนสร้างขึ้นมาเนี่ย ความจริงอันนั้นก็โดนสูญหายไปฉันได้รายงานดังนั้น อาจารย์ อาจารย์บาเวนจิน กะ อากาเวนอากาเวน master ของฉัน การล้างแค้นคืน ไม่ได้หรอก อ้าวไม่ลงมือสุดท้ายงั้นหรือใช่แล้วนั่นเป็นแบบว่าทางเลือกที่ elegant มากไอ้นี่ นิโคล่าบอกว่า ก็ไอ้น้ำที่โดนบีบอัดอยู่ในเกราะนั้นน่ะจะโดนปล่อยออกมาที่โลกนี้อย่างรุนแรงและทำให้แบบว่าการมองเห็นและการหายใจเนี่ยสูญหายไปและทำให้โลกนี้กลายเป็นโลกที่เยือกแข็ง โธ่มันเป็นศัตรูที่แบบว่า น่ารำคาญจริงๆเลย อีอีอี นี่ฟรานแน่เลย พวกคุณเนี่ยเป็นเอเจนต์ที่มารับฉันงั้นหรือ ใช่แล้วเซอร์เพนดากอน อัศวินคนสุดท้ายที่ ของดาร์กลาวที่ สูญหายไปไม่น่าเชื่อเลยจะไปอยู่แบบว่าปลายหน่วยของเจ้านั่น ฮึ ตัวร้ายจำก็ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นคนร้ายคนดีเนี่ยก็ใช่ว่าต้องเป็นพรรคพวกของคนที่อ่อนแอเสมอไป โรงเรียนที่แบบชุบเลี้ยงเซอร์ไวแห่งความยุติธรรมงั้นหรือน่าขันนัก ไอ้ทำองค์กรเพื่อประชาชนอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องตกอยู่ในกำมือของพวกที่มีอำนาจเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าใจกัน มาช่างเถอะตอนเนี้ยเรื่องที่ได้เจอกับเธอสำคัญกว่าเซอร์เพนตากอน ก็แบบได้รับรายงานว่าจะแบบมีความสับสนในความทรงจำนิดนึงเนี่ยแต่ว่าจากที่ดูอย่างนั้นเนี่ยดูเหมือนจะรับความจริงที่แต่ได้อย่างเข้าใจใช่ไหม เพนตากอน ใช่แล้วนั่นคือฉายาที่แท้จริงที่ฉันได้รับมา ชื่อของฉันฮีโรอีนเอ็กออเทอร์อาวุธสำหรับต่อสู้กับเซเบอร์ ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากเลยข้าขอแบบยินดีต่อการเดินทางใหม่ของท่าน ข้าขอรับท่านมาในสมาพันธ์วิเลียน จงทำงานภายใต้กับคำสั่งของฉันซะ มะแต่สำหรับฉันเนี่ยในสมาพันธ์เองก็เถิดเนี่ยฉันเป็นพวกแบบ ไอ้แบบอยู่ภายนอกภายนอกอะ่ะแบบว่าสามารถทำอะไรได้อิสระไอ้เรื่องนั้นข้าขอพูดเลยว่างานของเจ้าเนี่ยได้เป็นอิสระแน่นอน งั้นหรอคะแต่ว่าฉันเนี่ยถนัดที่จะโดนสั่งคำสั่งดีกว่านะ แต่ว่ามีเรื่องจะขอร้อง จะขอเอาวอลลอยหนึ่งตัวไปด้วย วอลลอยเซอร์วัน เอ ยู เอ็กซ์ เค ซิก เอ็กซ์ โฟร์ หึม มันดูเก่าแก่เหลือเกินนะ ก็ได้ ไอ้แบบว่ารสนิยมแอนไอ้แบบว่าชอบของเก่าเนี่ยก็ไม่เลว ก็ขึ้นเรือแบบว่าลักลอบ ไปได้เลย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ยานหลักแล้ว จะทำการรวมตัวกับเหล่าสมาพันธ์กัน ขอเวลาเตรียมตัว เก้าสิบ วิค่ะ รับทราบ จะรออยู่ที่เรือแล้วกันนะ อัศวินดำคุง มีเรื่องจะคุยด้วย ในที่สุดก็เข้าใจถึงแบบว่าความผิดพลาดของเธอแล้ว แบบว่าความเสียหายของเธอ ก็ในส่วนสมองไอ้สมองกลของเธอเนี่ย ก็แบบว่ามีออริโทเนียมใส่อยู่เพื่อสำหรับติดตามฉันได้ ไอ้ผนึกอันนั้นน่ะ ได้รับพลังจากไอ้ต่างแดนมาได้น่ะ ไอ้ต่างมิติได้ ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับสติของใครบางคนโดยบังเอิญนะ แล้วก็ไอ้คนที่ได้รับมาเนี่ยน่าจะเป็นเมกัสเป็นนักเวท แต่ว่าหลังจากที่เนี่ยทางต่อจากเนี้ยไปเนี่ยเป็นแบบว่าสนามรบ การที่จะให้ข้อมูลเนี่ยโดนแบบว่า ไอ้ลีกออกไปเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ ก็ขอเอาส่วนที่แบบว่าเป็นต้นเหตุของความผิดพลาดนี้ออกไปแล้วกันนะ ก็เธอเนี่ยอาจจะแบบว่าได้ยินเรื่องที่ฉันกำลังคุยอยู่เนี่ยผ่านอัศวินดำคุงก็เถิด ถ้าเช่นนั้นฉันขอบอกลาก่อนแล้วกันนะ ก็การบ่นของฉันเนี่ยถ้าเกิดมีใครสักคนรับฟังอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เลวเหมือนกัน นั่นสินะ ถ้าเกิดฉันเนี่ยมีชื่อในฐานะสวรรค์ขึ้นเมื่อไหร่ สักวันหนึ่งก็หวังว่าจะได้แบบว่ายืนเคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งนะ เวลานั้นน่ะ ไม่สิ มันเป็นการคาดหวังที่เกินเหตุไป ก็เธอคนนั้นน่ะ แล้วก็ master ที่หายไปเนี่ย ก็คงจะหัวเราะใส่ฉัน งั้นลาก่อน ใครสักคนในแบบว่าอีกสุดขอบหนึ่งของอวกาศ ก็ขอให้อารูโทเนียมอยู่กับท่าน May the Aluthonium be with you สินะ ข้อหนึ่งอ่ะโต คานเดียนี่ ข้อสอง ฉันหลับอยู่เหรอ กลับมาที่คานเดียแล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วเหรอครับ master เป็นยังไงบ้างกับโอโคตะค่ะ โอโคตะ โอโคตะคืออะไร มันสุดยอดไปเลยใช่ไหม แต่ว่าคุณมาชูเนี่ยทำแบบว่าหน้าตาแบบเสียดายมากเลย ก็แบบว่าเห็นคุณ master ที่กำลังนอนหลับอยู่เนี่ย เป็นแบบว่างานอดิเรกของเธอแท้ๆเลย ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะ อ่ะอ่ะอ่ะโมเอ็กซังแบบว่า เก็บเป็นความลับหน่อยสิคะ ไอ้โคทัสอ๋อโคทาดะไม่ใช่โคทาดะโคทัสึไอ้โต๊ะโต๊ะอุ่นขาครับผม ก็แบบว่าแบบไอ้โคกุที่สุดยอดน่ากลัวมากเลยที่เอามาจากห้องของด็อกเตอร์เนี่ยเจแปนิสโคทัสึ เอิมรุ่นพี่คะอาการเป็นยังไงบ้างหรอคะ ก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะแต่ว่าส้มเนี่ยอร่อยจังเลย มันเปรี้ยวมากเลยอะ ฮีโรอีนเอ็กเมื่อกี้เหมือนได้เจอคนที่หน้าเหมือนเธอข้อหนึ่งข้อสองอะ คนนี้เป็นแบบว่าสายบลูมาสินะคนนี้เป็นสายบลูมาสินะ จะจ้องไหมเนี่ยตัวว่าแล้วไม่ต้องจ้อง <laughs> ฮะ ไอเนี่ยเป็นชุดแบบว่าสู้รบของอวกาศนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าคนที่อยู่ในดาวอลูโทเรียเนี่ยไม่สามารถจะแบบปล่อยไปได้เลย ก็แบบที่โรงเรียนลดราคาอยู่อะค่ะก็เลยแบบว่าซื้อเก็บไว้ เรื่องอะไรเหรอคะ ฮ่า master เห็นความฝันอยู่เหรอเอ๊ะไม่ใช่ความฝัน ฟืมือฟืมือ มันเป็นแบบว่าเนื้อหาที่ดูแบบไอ้แปลกๆอยู่นะคะ เอ๊ะฉันเนี่ยแบบว่าเพื่อนแท้อยู่หรือเปล่า บี เอฟ เอฟ Best Friend Forever ยาดานาเหมือนละครของโรงเรียนอย่างนั้นน่ะฉันจำไม่ได้หรอก แต่ว่านั่นสินะ ก็แบบว่ามีคู่มือที่แบบเหมือนเป็นไอ้คู่แข่งที่แบบน่ารำคาญอยู่คนเนื้อนะ ฮะอยากจะฟังเหรอคะ ฮ่า มันไม่ใช่เรื่องที่สนุกเท่าไหร่อะนะ ถ้าให้พูดแบบเรื่องปราบมังกรอวกาศได้การวิ่งแข่งที่แบ็คโฮแบบว่าห้าอันซ้อน เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนั้นเลยอะเป็นแบบว่าการใช้ชีวิตในโรงเรียนที่ดูแบบที่ไหนก็มีเหมือนกัน โถเขาจะแบบเข้มแข็งอยู่หรือเปล่านะ ไอเซเบอร์ชั้นสามที่แบบว่าเคลื่อนไหวด้วย ขนมไส้ถั่วแดงนั่นน่ะ แต่ถ้าจะให้พูดเรื่องนั้นแล้วก็นะ มาพูดเรื่อง episode สองกันดีกว่าจะมีต่อเหรอ ก็แบบอุตส่าห์คิดว่า quest ครั้งนี้จะเป็นแบบเรื่องนั้นน่ะก็เลยมาอยู่ข้างๆตัว master แท้ๆเอ๊ะงั้นเหรอคะ แต่ว่ามันเหมือนจะมีต่อนะ ก็แบบทั้งส้มแล้วก็ชาหมดแล้วเดี๋ยวฉันไปเอามาใหม่แล้วกันนะคะ ข้อหนึ่ง อืมฝากด้วยนะมาชู X เอาอะไรดี งั้นขอขนมญี่ปุ่นแล้วกันนะคะก็อุตส่าห์เป็นแบบโอโคตะทั้งที่ไอ้โต๊ะอุ่นขานะครับผมมันโคทาสึแต่อันนี้เรียกโอโคตะเฉย บางทีก็แบบอยากจะอ่านทำตัวเป็นแบบเหมือนคนไม่ได้เรื่องสักวันหนึ่งอ่ะ ให้ทราบแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปดูที่ห้องครัวนะคะ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ quest ทั้งสามของหนู อ่าออท่า อี เอ็กซ์ ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ <laughs> อ่า X ออท่านะครับผมโอเคก็ขอจบวิดีโอแค่นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ